สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
อันนี้จะเซอร์ไพรส์ทุกคนเลย มาแบบไม่ตั้งตรงตั้งตัวนะคะ เพราะว่าเพิ่งเห็นว่าปล่อยสดๆร้อนๆกับ Official Trailer ของ
แค่ที่แก
แค่ที่แกงแค่ที่แกงทุกคนตาย
ฉันก็คือตื่นเต้นมากเลยทุกคน
จริงๆคือกลั้นมาก
จริง
กลั้นมากนะคะว่าแบบยังไงดีวะ แต่รู้สึกว่าอยากดูแล้วก็คิดว่าแบบอยากดู trailer อะก็เลย
ใช่
เอ้ยอัดๆไว้หน่อยก็แล้วกัน
ชิมลางชิมลางด้วย
ชิมลางชิมลางไปนะคะ ทุกคนว่ากระแสจะเป็นยังไง แล้วก็ยังไม่รู้อนาคตตัวเองเลย แต่รู้สึกว่า
ใช่
อัด trailer ไว้ก่อน
ใช่นะ
เป็นยอดดี
อัดไว้ก่อน
ลองดูก่อน
นะคะว่าจะยังไงดูท่าทีว่าเขาจะสามารถทำให้เราตกหลุมรักได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมารอรุ้นกันว่า trailer ของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
สมัครสมาชิกนะคะ ให้ทุกคนส่งกำลังใจให้เราได้นะคะ กดจอยได้เลยจ้า
ใช่แล้ว
กด Super Thanks ให้เราก็ได้นะคะ
ครับผม
ใช่เลย
เย้
ครับผมไปพร้อมไหม
พร้อมมาก
ไหม
เฮ้ยตื่นเต้น
ผมไอหมู คนธรรมดาที่มีความฝันอยากเป็นไอดอล
พร้อมไหม
แน่นอนว่าเส้นทางความฝันของผม มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก
น่าจะลงโทษหมูแบบนี้จริงๆหรอ
ใช่ หมูจะต้องย้ายไปเรียนที่ต่างจังหวัด จะได้ไปอยู่ไกลๆ ไม่มีพี่ที่โดดเรียนไปเต้นอีก
ชั้น5 501
มีป่ะครับพี่
ไม่มีจ้ะบันไดโลด
โหดมากอะ5ชั้นอะ
นี่มึงเด็กใหม่ใช่ปะถึงได้ไม่รู้ว่าพวกกูเป็นใคร
เอ้ย
เราเป็นใครอ่ะ เป็นคนที่ถ้ามึงมีเรื่องด้วยมึงอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขแน่
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอ่ะ
พี่หมูชอบกรี๊ด
อุ้ย
ที่ไหนเขาแก๊งที่นี่ด้วยหรอ
กูเอาข้าวขึ้นมาให้มึงเนี่ย กูเห็นมึงไม่ลงไปกิน
น่ารักจัง
ชมกูเหรอ
อุ้ยน่ารัก
มาอยู่นี่ก็ต้องหลายวันแล้ว ไม่ไปทำความรู้จักเพื่อนไว้บ้างวะ
ก็ผมไม่ได้อยากมีเพื่อนนะผมอยากมีแฟน เบื่อแล้วเป็นไข้แต่เป็นคนที่ใช่มากกว่า
เกะกะลูกค้ามา
เป็นไข้ก็ได้ ไข้เธอไม่ได้ ขาด
มึงหุบปากเลยนะ
ตอนนั้นโกยมีคู่สุดตัวหมูไม่มีใครนะคะ
หมู
I love you จริงๆไม่จริงโจ้
ไม่หาสุนทรภู่เข้าสิงมึงไงวะ
น้องหมูเนี่ยคลั่งรักมึงมากแบบ very very มากพรุ่งนี้จดทะเบียนเลยจ้ะ
เฮ้ยมึงจะทำอะไรเนี่ย นั่งดีๆเฮ้ยกอดกูทำไมเนี่ย
พี่อยู่ข้างนอกดีๆอ่ะ
ชอบพี่อะแล้วผมก็รู้ด้วยว่าพี่ก็ชอบผมเหมือนกัน
ทุกคนมีเอเวอเรสต์เป็นของตัวเอง การได้เดบิวต์เป็นศิลปิน คือเอเวอเรสต์ของผม
อุ้ย
ทำไม่ได้นะเว้ยกูเป็นกำลังใจให้
ไอดอลไอดอล
มึงไม่ได้อยากจะเป็นสุดทางกูเหรอวะ
อยากดิวะ
มึงก็รู้อะว่ากูมีแค่มึงคนเดียว
สักวันกูจะบอกความจริงกับมึงนะเว้ยไอ้เต้
กำลังใจอยู่ตรงนี้ไง ถ้าทำดีแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรกลัว
รักพี่นะรักพี่มากๆเลย
ขอบคุณที่ทำให้พี่รู้สึกดีมากๆที่มีหมูเป็นแฟนนะ
ทุกอย่างมาหมดเลยพี่เตย
เฮ้ย
แค่ที่แกง
อยากเป็นที่รัก อาย แต่คงเป็นได้แค่ที่แกง พี่คือที่แกงของผมนะ
ติดตามชมแค่ที่แกง
โอ้ยแกจะแตก
ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:00 นทางช่อง
จะมาเร็วมากๆทุกคนจะมาแล้ว
ทั่วโลกทาง YouTube GMMTV
วันอาทิตย์
เริ่มตอนแรก 31 มีนาคมนี้
เจ็บปวดตรงนี้
ครับ
ทุกคนจะมาแล้วจริงๆ
จะมาแล้วแบบ
แค่ที่แกง
ใกล้มาก
ใกล้มากๆเอาจริงๆนะ รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าตัว pilot นะ
จริง
เนาะ
จริง
เด็กๆเก่งขึ้นมากเลยนี่รู้สึกว่าคีนธรรมชาติขึ้นมากๆแล้วก็เจ้าซีดีขึ้นมาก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 เลย
จริง น่าจะผ่านการแบบ grooming มาอย่างดีเลยในระยะเวลาที่แบบตั้งแต่ปล่อยตัว pilot
เฮ้ยตอนแรกแบบไม่ได้แบบคาดหวังขนาดนี้เพราะรู้สึกว่าจริงๆอ่ะอย่างที่เราเคยบอกไปเนาะว่าแค่ที่แกงเป็นนิยายที่ค่อนข้างรักมากค่อนข้างรักมากแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆไม่อยากไปแตะมันเลยอ่ะอยากให้หมูกับพี่ข้าวแกงของเราอยู่ในความทรงจำมาก
อยู่ในความคิดจินตนาการอะไร
แต่แบบพอได้เห็นหน้าหนังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย
มันก็มีภาพมา
มันมีภาพอยู่นะ
มีภาพมาอยู่
เจ้าคีนเก่งมากเลยรู้สึกว่าคือหมูอ่ะเป็นเด็กที่มันล้นมากทุกคนการจะเล่นให้เอ็นดูอ่ะระหว่างความเบียวกับความแบบเอ็นดูมันยาก
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่คือแบบเห็น character แล้วแบบหนูแม่งเล่นยังไงอะให้กูไม่รำคาญอะ
จริงคือว่ามันเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างที่จะติดเบียวสูงมาก
คือนางจะเป็นแบบว่าข้างรักแอลเอิญมาจีบทุกวันอะไรแบบเนี้ย
ด้วยบทกลอนที่ตลกโปกฮาคือพ่อเป็นสุนทรภู่หรอจริงๆอย่างที่พี่แก้วแกมบอกเลยว่าคือ
จริง
งัดไม้เด็ดในการจีบเธอทุกวี่ทุกวันเนาะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเจ้าคินเก่งมากเลยก็คือคนที่รับบทเป็นเจ้าหมูอะค่ะแบบเก่งมาก
คือว่าเราเนาะคือไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเสียงน้องร้องเพลงเลยหรือเปล่าเนาะ
คือตอนแรกไม่รู้เว้ยแล้ว
ไอ้ท่อนสุดท้ายเหรอ
ใช่ไม่น้องที่รู้จักกันอะฉันน่าสงสัยว่าแบบ แก มันเหมือนแบบเห็นใน Twitter ว่าแบบเฮ้ยดีใจกับคีนจังเลยว่าแบบวันนี้ได้แบบได้เล่นซีรีส์แถมยังได้ทำในสิ่งที่มันค่อนข้างใกล้ตัวเพราะว่าคือน้องก็เป็นคนตามฝันเรื่องการเป็นศิลปินคือเคยอยู่ในโปรเจกต์อัลฟาพี่อ้อมเคยดูแต่แบบจริงๆออกตัวว่าแบบน้องคีนตอนนั้นคือมันไม่ได้แบบ ฮิตใจอะไรขนาดนั้นกับเรานะตอนนั้นก็คือค่อนข้างที่จะแบบว่าลืมไปว่าแบบเฮ้ยคีนอยู่ในโปรเจกต์อัลฟาจริงด้วยว่ะแล้วก็แบบ
อืม อืม อืม
พอได้มาเห็นแบบมันมีทวิตหนึ่งที่ทวิตว่าบอกว่าดีใจที่แบบวันนี้คือเจ้าคีนได้แบบมีซิงเกิลของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบโหแบบน่าจะเป็นปีของน้องอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบอุ๊ยพอได้มาฟังก็คือเสียงได้มากนะ
อืม อุ๊ย เสียงได้เสียงได้ based on แบบไอหมูมาก
เนาะ ไอหมูมากแล้วก็คือรู้สึกว่าคือก็ต้องเป็นไอหมูร้องแหละ
อืม
เออใช่
เนาะเพลงเนี้ย
แล้วตัวแบบการที่เอาแบบว่าคำเป็นชื่อเขามาแทนที่รักอะไรเงี้ยคือแบบโห
อืม
เบียวมึง
แค่ที่แกง
กูแบบ
ใครแก
เออ
งมึง
อะไรแบบนั้นมากมากค่ะทุกคน
คือเอาจริงๆตอนที่อ่านนิยายอะ
อืม
อยากรู้มากว่าแค่ที่แกงคืออะไรวะจำได้ว่าเคยถามเตยด้วยนะบอกว่าเพราะยี่เตยคือ
อืม
crazy มากแล้วก็อยากให้อ่านสุดๆเลยอย่างเงี้ยฉันก็แบบ
เออ
อืม
แค่ที่แกงคือเหี้ยอะไรอะอ๋อมึงต้องอ่านแล้วมึงจะเข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็น
เออ แค่ที่
แค่
แค่
แกง
ที่แก
ที่แกง
ใช่คือนางก็อธิบายของนางความรักความคลั่งรักของนางอะไรแบบเนี้ย
ใช่ก็คือแทนที่
คำรัก
คำว่ารักด้วยชื่อของเขาทุกอย่างนั่นเอง
มันเป็นที่รัก เออ ใช่
มึงน่ารักมาก
จริงแล้วน้องก็คือแบบเต้นเก่งอยู่นะในความคิดฉันคือแบบมีฉากแบบช็อตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยสั้นๆให้เราดูเราก็รู้สึกว่าเออมันได้คือมันคือเส้นทางของเด็กคนหนึ่งที่อยากทำตามความฝันควบคู่กับก็อยากมีคนรักที่ดีอยู่ข้างๆอะไรแบบเนี้ย
เนาะ จริงควบคู่ไปกับการตั้งใจรักเธอมันจะยากเย็นไหมกับเด็กคนหนึ่งเนาะ
ใช่ แค่ไหน ถูกถูกถูกก็ถือว่าน่าติดตามเลยทีเดียวนะทุกคน
ใช่ ทำ trailer ออกมาดีจัง
อืม
จริง
รู้สึกว่าไว้มันดีแล้วก็คือนี่น่าจะเป็นหนึ่งในไม้ตายของ GMM ที่ฉันรู้สึกว่า
ของปีนี้ใช่ไหมอีกหนึ่ง
GMM อ่ะเอาดีด้านมัธยมอ่ะ
อ๋อ
ได้จริง
เอาดีแล้วเดียว
คือ เขาจะทำช่วงมัธยมได้แบบ
ๆใช่
เออใช่
น่า
ได้ดี
น่ารักเออชวน
รักแล้วเราจะดูแล้วมันจะแบบฟิน
ใช่
ชวนหวัดใ
ฟิน
คือนี่รู้สึกว่าแบบว่าฉันต้องแพ้ทางอะไร
จ strength ของเข
แนวนี้
อื
า
คือ feel แบบแฟนผมอะเธอเขาจะปะ
ม เออเออเออ
คือมันมีความเป็นแบบว่าอะไรที่ไม่ต้องคาดหวังเยอะคือพล็อตมันอาจจะไม่ได้แบบ
ยุกยิก
หนักหน่วง
หนักแบบโอ้โหมาดูกันเถอะค่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าความน่ารักคือความสัมพันธ์
ใช่
คือมาดูเขารักกันทุกคนคือ
จริง
ความสัมพันธ์ที่เส้นเรื่องจริงๆแก่นมันชัดเจนคือความฝันกับความรักอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
ใช่
จริงๆอ่ะเราก็ปรารถนาที่จะดูซีรีส์ที่มันย่อยง่ายแล้วคือแค่ที่แกค่อนข้างมาใน timing ที่ถูกนะ
อืม
ก็มารอติดตามอยากให้ประสบความสำเร็จนะคะส่วนเรื่องของการ
จริง
react เนี่ย
ลุ้นหน่อย
ยังตกลงกันไม่ได้คือเห็นวัน
ลุ้นน่ะ กันไม่ได้
on แล้วค่อนข้างแบบ
เพราะงงมากจริงกับวันออน
ขนลุกอ่ะเอาจริงๆคือ on วันอาทิตย์เอาจริงๆยากมากกับช่องนะคะเลยยังไม่แน่ใจ่เลยอ่ะทุกคนว่า
ใช เนาะ
จะออกมันดูแบบอะไรยังไง
จริงคือแฟนช่องน่าจะรู้ว่าเบสออนเราคือแบบถ่ายงานวันเสาร์อะไรเงี้ย
ใช่ว่าจะได้ทำหรือเปล่าหรือยังไง จริงมันค่อนข้างน็อกวีคแปลกๆเลยอะกับการถ้าเกิดเราจะทำนะคะก็เลยแบบ
เออ จริง เนาะ
ถือว่าทำ trailer ชิมลาง
ใช่ว่าทุกคนจะยังไงกับเราด้วยเนาะ
ใช่ก็ใครที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้นิยายเรื่องนี้หรือแฟนของแบบว่า
น้องๆทั้งสองคน
คู่นี้นะคะ ก็สามารถมาขายได้เต็มที่เลย
จริง
ใช่เราขอเช็ค feedback ละกันว่ามันจะ
น้องน่ารักมาก
work ไม่ work ยังไงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยเนาะขอให้ประสบความสำเร็จ
เย้
หวังว่าแบบ
เด็กใหม่มาก
ตัวละครที่เรารักจะแบบได้โลดแล่นแล้วก็ได้ทำให้คนที่เขาไม่เคยอ่านเรื่องนี้แบบตกหลุมรัก
จริง
เนาะเพราะว่ายายหมูแบบน่ารักพี่แกงน่ารักมาก
ใครแบบดูแล้วเผื่อแบบเฮ้ยอยากอ่านนิยาย หรือใครอ่านนิยายมาอยากลองดูอะไรเงี้ยมันคงจะดีมากๆเลยนะทุกคน
จริงก็อยากให้แบบถูกค้นพบกันทุกๆตัวละครเลยเนาะฝากด้วยนะคะแค่ที่แกงเดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าแบบซีรีส์ของ GMM ปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีก
ใช่จ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย